เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ได้จัดพิธีมุทิตาจิตแด่ครูผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2568 จำนวน 3 ท่าน ได้แก่ครูจันกราบัวจง ครูชัญญาศิระพึ่งเงิน และครูศรีอุสาตั้งสิริมงคล พิธีเริ่มต้นด้วยการร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยทางโรงเรียนได้ให้เกียรติคุณครูจันกราบัวจง ครูผู้เกษียณอายุราชการได้เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งพิธีวันนี้มีคณะผู้บริหารโรงเรียน ครูอาจารย์ นักเรียนร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ เมื่อเสร็จจากพิธีสงฆ์แล้วจึงเข้าสู่พิธีแสดงมุทิตาจิตแด่ครูผู้เกษียณอายุราชการ โดยมีริ้วธงเกียรติยศนำครูผู้เกษียณอายุราชการเข้าสู่พิธีโดยทางคณะผู้บริหารได้กลัดช่อดอกไม้ให้กับครูผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 3 ท่าน ต่อด้วยการแสดงของตัวแทนนักเรียน ทั้งการไร่รำที่อ่อนช้อย และการแสดงละครสั้นเรื่องราวชีวิตครู การกล่าวคำมุทิตาจิตจากนายภาคภูมิบัวศรีประธานสภานักเรียน และจากฝ่ายบริหารโรงเรียน ปิดท้ายด้วยการกล่าวแสดงความรู้สึกจากครูผู้เกษียณอายุราชการ และการมอบมาลัยข้อมือจากลูกศิษย์ค่ะ พิธีในวันนี้เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อคุณครู ผู้ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ สร้างคุณูปการแก่สถานศึกษา และลูกศิษย์มายาวนาน บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นซาบซึ้งใจ และความภาคภูมิใจ ในเกียรติคุณของคุณครูทั้ง 3 ท่าน ที่ได้อุทิศตนเพื่อการศึกษา และการพัฒนาศิษย์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สมดังคำว่าสามเกษียณสุขเกษมค่ะ
คุณครูเสียน ผ่านคืนวันของคุณครูนะครับ เปรียบคุณครูผู้